อุ่นใจเริ่มวันใหม่
8:46 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้นะครับกลับมาว่ากันต่อนะครับท่านผู้ชมครับในฐานะผู้ได้รับผลกระทบจากการนำเสนอข่าวของสื่อสารมวลชนจำนวนหนึ่งรวมถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐ ซึ่งมีการพาดพิงอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลาที่ผ่านมา ก็ต้องใช้เวลาซึ่งก็ถือว่าเป็นการนำเสนอข่าวในฐานะผู้ได้รับผลกระทบกันละกัน แหล่งข่าวเมื่อวานนี้บอกนะครับว่าคณะทำงานทวงคืนผืนป่าของกองทัพภาค 2จะร่วมกับป่าไม้ปฏิรูปที่ดินและหน่วยงานสังกัดยุติธรรมนำเอกสารและหลักฐานเข้าตรวจสอบที่ดินโครงการมูลแดนซึ่งอยู่ริมถนนธนรัตน์นะครับกม 21 22 ทางขึ้นเขาใหญ่ที่ตำบลหมูศรีอำเภอปากช่องทั้งหมด115 แปลง
เนื้อที่ทั้งหมด 284 ไร่ค่ะ เบื้องต้นโครงการยืนยันว่าที่ดินทุกแปลงมีเอกสารสิทธิ์นส.3 กนะคะ แล้วก็แบ่งขายให้กับลูกค้าไปทั้งหมดแล้ว
คณะทำงานยังจะเข้าตรวจสอบคีรีมายากอล์ฟรีสอร์ทแอนด์สปา
ซึ่งตั้งอยู่บริเวณถนนธนรัตน์ตำบลหมูศรีอำเภอปากช่องจำนวน 36 แปลงเนื้อที่กว่า 1,400 ไร่ภายในสัปดาห์หน้า เพื่อที่จะตรวจสอบว่าทั้งสองโครงการมีเอกสารสิทธิ์มายืนยันและได้มาอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
คณะทำงานด้านกฎหมายของกองทัพภาค 2 พันเอกสมหมายบุษบาเมื่อวานนี้บอกนะครับว่ากรณีโครงการมูลแดนถนนธนรัตน์ทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ปากช่องโคราชซึ่งมีที่ดินและบ้านของนายสรยุทธสุทัศนจินดาพิธีกรข่าวชื่อดังอยู่ด้วยนั้น
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ขอให้ฝ่ายทหารร่วมลงตรวจสอบพื้นที่จริงมาแล้วนะคะก็พบว่าโครงการนี้ไม่ได้ใหญ่มากนักประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการจัดสรรที่ดินขายการได้มาซึ่งเอกสารสิทธิที่ดินมีลักษณะเดียวกันกับกรณีของโบนันซ่าก็คือได้มาจากการเดินสำรวจออกให้ในปี 2519 จากนั้นค่อยมาเปลี่ยนเป็นโฉนดในภายหลัง
อันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ประเด็นที่สองที่พันเอกสมหมายว่ายังไง
ท่านบอกประเด็นที่2ที่น่าสนใจอีกเรื่องก็คือบริเวณหลังบ้านของพิธีกรข่าวชื่อดังซึ่งเป็นลำห้วยสาธารณะที่ชาวบ้านเรียกว่าห้วยฟ้าผ่านั้นถูกเปลี่ยนแปลงจากสภาพเดิมก็คือมีการขยายลำห้วยให้กว้างกว่าเดิมแล้วปิดกั้นเป็นเขื่อนใช้เพื่อประโยชน์ของตัวเองซึ่งโดยปกติธรรมชาติลำห้วยนี้เป็นลำน้ำสาขาลำตะคองและเมื่อมีน้ำไหลลงสู่ลำตะคองก็จะไหลผ่านลำห้วยนี้แต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำที่ทำให้มันขยายใหญ่ขึ้นระหว่างโครงการกับเจ้าของบ้าน
ท่านบอกว่ายังไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำถูกไหมฮะ
ค่ะ
ส่วนกรณีโฉนดที่ดินจะได้มาโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่อย่างไรพันเอกสมหมายว่ายังไง
บอกต้องทำการตรวจสอบต่อไปนะคะแล้วก็หลังจากลงพื้นที่แล้วได้แจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบตอนนี้ยังไม่ได้มีรายงานความคืบหน้าเข้ามาอย่างไรก็ตามท่านบอกถ้าดูตามแผนที่แล้วในบริเวณโครงการถูกประกาศให้เป็นป่าไม้ถาวรครอบคลุมทั้งหมดแต่การได้มาซึ่งเอกสารสิทธิ์ถูกต้องหรือไม่อันนี้ต้องตรวจสอบกันต่อไป ท่านบอกด้วยนะคะว่าพื้นที่อำเภอปากช่องโคราชโดยเฉพาะบริเวณทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มีทั้งพื้นที่นิคมสร้างตนเองลำตะคองรวมเนื้อที่กว้างใหญ่มากประมาณ 280,000 ไร่แล้วก็มีพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติที่บางส่วนได้โอนไปให้สปก.แล้วส่วนที่ปรากฏว่ามีการออกโฉนดให้ในหลายโครงการนั้นท่านบอกเชื่อว่าคงจะมีขบวนการที่ทำให้มันเกิดขึ้นมาซึ่งนโยบายของผู้บังคับบัญชาก็คือจะพุ่งเป้าไปที่การครอบครองของผู้ประกอบการรายใหญ่ๆเป็นหลัก
รายใหญ่ๆเป็นหลักเมื่อสักครู่ท่านบอกใช่ไหมฮะว่า
โครงการมูลแดนซ์นั้นไม่ได้ใหญ่มากนัก
นโยบายผู้บังคับบัญชาคือจะพุ่งเป้าไปที่การครอบครองผู้ประกอบการรายใหญ่ๆเป็นหลัก
คือถ้าเป็นราษฎรรายเล็กรายน้อยรายย่อยท่านบอกว่าก็คงต้องดูแลทุกสุขเป็นรายๆแต่ละกรณีไปรายใหญ่ที่เห็นชัดเจนที่ตรวจสอบไปแล้วก็คือโบนันซ่าแล้วก็ยังมีอีกหลายโครงการที่ใหญ่นะคะแต่ตอนนี้เราโฟกัสที่สนามแข่งรถก่อนส่วนรายอื่นๆรวมทั้งคีรีมายารีสอร์ทนั้นเป็นเรื่องของหน่วยงานอื่นๆที่ต้องรับผิดชอบกันต่อไป ส่วนที่เป็นข่าวว่ากระทรวงยุติธรรมจะลงตรวจสอบพื้นที่คีรีมายาและโครงการอื่นๆในสัปดาห์หน้านั้นท่านบอกยังไม่ทราบนะคะแต่จนกระทั่งถึงวันนี้ยังไม่ได้มีการประสานเข้ามาค่ะ
อย่างที่บอกนะครับท่านผู้ชมครับผมไปซื้อที่ดินมาเมื่อปี 51 นะครับเป็นการซื้อจากเจ้าของโครงการก็คือมูลแดน ซึ่งมูลแดน ไปซื้อมาจาก สถาบันการเงินอีกทีหนึ่งนะครับ ที่มาที่ไปของโครงการก็อย่างที่บอกนะครับว่าขอเวลาไปตรวจสอบ ก็ได้ข้อมูลมาจากทางโครงการ รวมถึงเอกสารที่เคยเก็บเอาไว้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ ถ้าจะไล่เรียงต้องบอกผู้ชมเป็นประการแรกก่อนนะครับทุกแปลงที่ผมซื้อมาทั้งหมดเนี่ย ล่าสุดก็คือ6แปลงด้วยกันนะครับ ทุกแปลงเนี่ยเป็นโฉนดที่ดิน ยกตัวอย่างนะครับท่านผู้ชมฮะ ดูนะฮะกล้องจับมานะครับ เป็นโฉนดที่ดิน นี่นะฮะ ทุกแปลงเป็นโฉนดที่ดิน โฉนดที่ดินให้แก่บริษัทการ์เด้นโฮมรีสอร์ทจำกัด นะครับอันนี้เป็นแปลงเนื้อที่ ประมาณ1ไร่1งาน73ตารางวา แปลงที่2ก็ไล่เรียงติดกันมานะครับนี่แปลงที่2นะฮะ แปลงที่3นะครับ แปลงที่4นะฮะ ก็เป็นโฉนดเช่นเดียวกันเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
นะครับขออนุญาตหยิบนะฮะ โฉนดที่ดินนะฮะแปลงที่5นะครับ5แปลงแรกเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับแปลงที่5ก็เป็นโฉนด มีการโอน จากบริษัทบริหารสินทรัพย์เพไทยจำกัดมาโอนให้กับผมเนี่ยนะฮะ5แปลง เมื่อวันที่ 24 กันยายนปี 2551 เป็นโฉนดทุกแปลงนะฮะ ซึ่งก็แปลว่าผู้ที่ซื้อใหม่ก็คือมูลแดง ไปประมูลออกหรือไปซื้อมาจากสถาบันการเงิน
ค่ะ
แล้วก็เอามาขายต่อให้กับผมเนี่ยนะฮะ แปลงที่ 6 เป็นการโอนเมื่อ 25 กุมภาพันธ์ปี 54 อันเนื่องมาจากที่ดินของผมเนี่ยนะครับได้ซื้อจนกระทั่งโอบล้อม ทางเข้าในหมู่บ้านจัดสรรทั้งหมดเนี่ยนะฮะ หมู่บ้านก็ไม่ต้องการมีภาระในการดูแลถนนในโครงการซึ่งที่ดินของผมได้ซื้อจนโอบล้อม ตรงนี้ไว้หมดแล้ว ผมก็ยินดีที่จะดูแลที่ดินตรงนี้ ก็จะมีการขายที่ดินแปลงนี้ให้กับผมจึงเป็นรูปลักษณะแปลกๆอย่างนี้ เพิ่งจะโอนเมื่อปี 54 ซึ่งก็เป็นโฉนดที่ดินเช่นเดียวกัน ทุกแปลงจึงเป็นโฉนดนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ประการที่หนึ่ง ประการที่สองนะฮะ ที่มาที่ไปก็ต้องไล่เรียงกันไปถามว่าที่ดินของผมอยู่ในลักษณะแบบไหน ท่านผู้ชมดูนะฮะ ถ้ากล้องจะจับเข้ามาหรือจะขึ้นหน้าจอตรงนี้ ขอแบบแปลนหน่อยนะฮะ ขึ้นหน้าจอก็ได้นะครับนี่นะฮะ นี่คือทั้งหมดของโครงการมูลแดน นะครับด้านนี้คือถนนธนรัตน์นะฮะ ถนนธนรัตน์ เข้ามาในที่ดินโครงการนี่คือที่ดินทั้งหมด ที่ดินในแปลงที่ผมซื้อจะมีทั้งหมด6แปลงก็คือแปลงที่1แปลงที่2แปลงที่3แปลงที่4แปลงที่5นี่คือซื้อเมื่อปี51และแปลงที่6มีการซื้อเมื่อปี54น้องไบรท์ก็คือตรงหัวกะโหลกนี้นะครับ จะเห็นนะฮะ
ค่ะ
ทั้งหมด6แปลง เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ แต่ที่นำเสนอข่าวกันก่อนหน้านี้ทำเสมือนว่าผมเป็นเจ้าของโครงการทั้งหมด นะ จำนวนทั้งหมดเมื่อรวมแปลงสุดท้ายที่ซื้อก็ประมาณ8ไร่เกือบเกือบ9ไร่ นะฮะรวมแปลงสุดท้ายเพราะเจ้าของโครงการก็ไม่ต้องการมีภาระในการดูแลถนนตรงนี้ ผมเองก็ยินดีที่จะดูแล ก็จึงซื้อแปลงสุดท้ายตรงนี้เนี่ยนะฮะนี่คือที่มาที่ไปของแปลงที่ดิน ทีนี้ ได้หนังสือมาจากเจ้าของโครงการนะครับท่านผู้ชมครับ ก็คือมูลแดน เป็นหนังสือของกรมที่ดิน ที่มหาดไทย 0516.2 หรือยังไงเนี่ยนะฮะ ลงวันที่2มิถุนายนปี51นี่เป็นเอกสาร เป็นการแจ้งการออกหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินในท้องที่ปากช่องนครราชสีมา ถึงผู้ว่าโคราช อ้างถึงหนังสือของจังหวัด สิ่งที่ส่งมาด้วยคือสำเนาบันทึกกองนิติการ โดยสรุปก็คือเป็นการบอกเล่าถึงที่มาที่ไปของโครงการมูลแดน ทั้งโครงการ อันเนื่องมาจากการ ออกเอกสารสิทธิ์นส.3 ถ้าจะไล่กันเนี่ยนะท่านผู้ชมฮะเรากลับมาดูจากกราฟิกถ้ากล้องจะขึ้นมาตรงด้านนี้เนี่ยนะ เป็นเอกสารซึ่ง ลงนามโดยรองอธิบดีกรมที่ดิน ปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมที่ดิน นะฮะนี่ลงนามนะครับ2มิถุนายนปี51โดยสรุปซึ่งหนังสือนี้เจ้าของโครงการเขาส่งมาให้ผมเพื่อยืนยันว่า ที่ดินที่ขายให้กับผมซึ่งผมเป็นผู้ไปซื้อต่อมา เมื่อปี51และก็เมื่อปี54ไม่มีประเด็นปัญหาข้อกฎหมาย โดยอ้างอิงจะอธิบายโดยรวมดังต่อไปนี้นะครับท่านผู้ชมฮะ กราฟิกขึ้นมา ที่ดินแปลงนี้ทั้งหมดนั้น โดยสภาพ จะมาจากนส.3ทั้งหมด9แปลง นะฮะ แปลงนี้คือนส.3เลขที่90นะฮะคือแปลงนี้แบ่งโดยประมาณนะฮะจากถนนเข้ามาถึงที่ของผมโดยประมาณนส.3เลขที่90นะฮะ ส่วนแปลงนี้ ซึ่งด้านนี้ติดอุทยานแห่งชาติ มีถนนอุทยานกั้นซึ่งบอกเป็นแนวเขตเนี่ยนะฮะ มีนส.3กอีก8แปลง นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเรามาดูการตอบคำถามของกรมที่ดินเมื่อมิถุนายนปี 51 ซึ่งเป็นวันเวลาก่อนที่ผมจะไปซื้อนะเพราะผมซื้อเดือนกันยา หนังสือออกมามิถุนา ก็จะสรุปว่าที่ดินส่วนนี้ซึ่งออกมาจาก นี่ฮะนส3กเลขที่90ต้องอธิบายขยายความกับท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะฮะว่า โดยรวมทั้งหมด คณะรัฐมนตรีได้มีมติ เมื่อปี 2506 ให้ที่ดินทั้งหมด เป็นเขตป่าไม้ถาวร นะครับ แต่เมื่อมีการพิสูจน์สิทธิ์แล้ว ส่วนนี้ซึ่งออกโดยนส3กเลขที่ 90 ในจดหมายหนังสือของกรมที่ดินก็จะระบุรายละเอียดว่า หนังสือนส3กเลขที่ 90 ออกให้นางรุจิราพานิชเมื่อ 13 พฤศจิกายนปี 54 เปลี่ยนที่มาจากนส3กเลขที่ 29 ซึ่งแบ่งมาจากนส3กเลขที่ 8 ซึ่งออกเมื่อ 6 พฤศจิกายนปี 25 2505 ครม.มีมติเมื่อ 12 พฤศจิกายนปี 06 ประกาศเป็นเขตป่าไม้ถาวร ไล่ดูต่อไปอีกนะฮะนส3กเลขที่ 90 ดูข้อ 3 นี่ผมย่อออกมาจากหนังสือกรมที่ดินนะฮะ ข้อ 3 ขึ้นมา นส3กเลขที่ 90 ออกสืบเนื่องจากหลักฐานเดิมซึ่งออกก่อนมติครม.ปี 06 ที่ประกาศเป็นเขตป่าไม้ถาวร กรมที่ดิน จึงระบุว่า จึงไม่มีผลกระทบต่อสิทธิ์ในที่ดินที่มีอยู่ตามประมวลกฎหมายที่ดินนส3กเลขที่ 90 จึงออกโดยชอบด้วยกฎหมาย เป็นเหตุให้โฉนดเลขที่ 15594 ถึง 15603 แล้วก็ยังมีอีก2ล็อตเนี่ยนะฮะนี่ผมย่อเฉพาะในส่วนของที่ดินผมด้วย อันนี้นะมันจะเป็นล็อตนี้ท่านผู้ชมดูนะเป็นผลให้โฉนดเลขที่ดินเลขที่จุดจุดจุดถึงตรงนี้ จุดจุดจุดถึงตรงนี้จุดจุดจุดถึงตรงนี้3ล็อตตำบลหมูสีปากช่อง จำนวน53แปลง อยู่ในขอบเขตของนส3กเลขที่90ดังกล่าวชอบด้วยกฎหมาย นะ มาดูที่ดินของผมเลขที่ที่กำหนดว่าชอบด้วยกฎหมายก็คือ15594ถึง15603โฉนดของผม ที่อาจจะมีประเด็นให้ต้องไปพิสูจน์หรือใช้โดยพินิจ แปลงแรกซึ่งอยู่ริมสุดแปลงนี้นะฮะผมใช้สีเขียวเอาไว้ คือโฉนดที่ดินเลขที่15593นะครับทุกผู้ชมฮะ นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ นี่ฮะ15593คือแปลงนี้ ซึ่ง เป็นแปลงเดียวซึ่งจะต้องไปว่ากันต่อถ้าอยู่ในกลุ่มนี้ ส่วน15594นะครับ15595 15596 15597 นะฮะ และแปลงเมื่อปี54คือตรงหัวกะโหลกนี้โฉนด69866ซึ่งอยู่ในโซนนี้ จึงอยู่ในกลุ่มที่มาจากนส3กเลขที่90อันนี้เจ้าของโครงการเขาส่งเอกสารมาให้ผมนะฮะ แปลงที่อาจจะตั้งก้ำกึ่งที่ต้องไปพิสูจน์กันต่อไป คืออยู่ในกลุ่มนี้ นะฮะ จะเป็น15593แต่ที่เหลือทั้งหมดเนี่ยนะฮะ มีเอกสารจากกรมที่ดินที่โครงการส่งมาผมก็ต้องเชื่อตามนั้นนะฮะและโฉนดที่ดินเลขที่ซึ่งรับรองโดยเอกสารนี้ ถามว่า15593ซึ่งอยู่ในแปลงนี้ และถ้าดูภาพใหญ่ ท่านผู้ชมจะเห็นนะฮะถ้าดูภาพใหญ่ ตอนที่ซื้อเนี่ยโครงการก็ส่ง ไม่ใช่ตอนที่ซื้อเขาส่งมาให้เนี่ยเขาบอกว่าโดยประมาณอย่างนี้ก็คือกลุ่มนี้ เนี่ยนะฮะ เป็นนส3กอีก8แปลง แต่กลุ่มนี้คือนส3กเลขที่90นส3กอีก8แปลงเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับขออนุญาตที่จะไล่เรียง มันก็จะประกอบด้วยนส3ก3แปลง ออกให้นายสวัสดิ์ก้อนมณี อีก3แปลงออกให้นายสละอุบลรัตน์29 พฤศจิกาปี32ตามประมวลกฎหมายที่ดินโดยไม่มีหลักฐานการครอบครองที่ดิน และนส3กอีก2แปลงซึ่งแบ่งแยกออกมาจากนส3กอีกแปลงหนึ่ง ทั้งหมดนี้เนี่ย8แปลง ได้ออกในเขตป่าไม้ถาวรตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อ 12 พฤศจิกายนปี 06 ในจดหมายกรมที่ดินระบุว่าอันเป็นที่ดินต้องห้ามไม่ให้ออกหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินนส3กดังกล่าวจึงออกไปโดยมิชอบและในหนังสือเขียนว่าและอาจถูกเพิกถอนได้ แต่ย้ำนะครับ คือโซนนี้นะฮะ เพราะอันนี้คือนส3ก90ที่ถูกต้อง อันนี้คืออีก8แปลง นะครับ ดูต่อไปนะข้อ2ในแปลงนี้นะครับขึ้นหมายดูหน่อย ในหนังสือเขียนว่า แต่เนื่องจากคำสั่งทางปกครองย่อมมีผลตราบเท่าที่ยังไม่มีการเพิกถอนตามมาตรา 42 วรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง เมื่อพิจารณาปรากฏว่าต่อมาครม.มีมติเมื่อ 3 มีนาคมปี 30 ให้จำแนกที่ดินบริเวณดังกล่าวออกจากป่าไม้ถาวรให้เป็นที่ทำกินของราษฎรโดยมามอบให้สำนักงานปฏิรูปที่ดินตามกฎหมายสปก.ข้อต่อมาในหนังสือเขียนว่า ต่อมามีพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตปฏิรูปที่ดินในเขตพื้นที่นี้ สถานะของที่ดินบริเวณนี้เมื่อมีมติ 3 มีนาคม 30 ให้ออกจากเขตป่าไม้ถาวร เพื่อให้เป็นที่ทำกินราษฎร แต่ก่อนเวลาจะมีกฤษฎีกากำหนดเขตปฏิรูปที่ดิน 2534 จึงเป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่า ตามมาตรา 1304 วงเล็บ 1 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ที่อยู่นอกเขตห่วงห้ามตามมติครม.ซึ่งบุคคลอาจจะได้มาตามกฎหมายที่ดิน ถัดมานะฮะในหนังสือชี้แจงว่า แปลงนส3ก8แปลงที่ตอนแรกอาจจะได้มาโดยมิชอบเนี่ยนะฮะ เมื่อข้อเท็จจริงเปลี่ยนแปลงในสาระสำคัญในทางที่เป็นประโยชน์แก่เจ้าของที่ดิน ว่าที่ดินได้ออกนส3กไปแล้ว ไม่เป็นที่หวงห้ามแล้ว ข้อ 6 หากมีการดำเนินการเกี่ยวกับนส3กขึ้นมาใหม่ตะกี้ข้อ 6จำนวน133แปลง ซึ่งออกสืบเนื่องจากนส3กดังกล่าว คู่กรณีก็สามารถให้พิจารณาออกหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินใหม่ได้ โดยอาศัยข้อเท็จจริงที่เปลี่ยนแปลงไปดังกล่าว บทสรุปก็คือ ข้อ 7 นะฮะที่ผมย่อมาจากจดหมายของกรมที่ดินนะฮะ ฉะนั้น เพื่อ
ไม่ให้เกิดความเดือดร้อนแก่เจ้าของที่ดินตลอดจนให้การปฏิบัติเป็นไปตามกฎบัญญัติและเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. 2535 จึงเห็นว่าไม่จำเป็นต้องดำเนินการเกี่ยวกับหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินดังกล่าวตามมาตรา 60 แห่งประมวลกฎหมายที่ดินแต่ประการใด
ปฏิบัติราชการอธิบดีกรมที่ดินจึงมีหนังสือ 2 มิถุนายนแม้กระทั่ง 8 แปลงที่นส3กตอนแรกได้มาโดยมิชอบ นะฮะแต่เมื่อข้อเท็จจริงเปลี่ยนแปลงในสาระสำคัญเมื่อปี 30 ครม.ออกมติจำแนกออกจากเขตป่าไม้ถาวร ขณะที่กฤษฎีกาปฏิรูปที่ดินออกมาเมื่อปี 34 เพราะฉะนั้นในระหว่างนั้นนส3กตราบใดที่ยังไม่เพิกถอนก็ยังถือว่ามีผลตามกฎหมาย จึงเป็นประเด็นที่กรมที่ดินเห็นว่า หากไปเพิกถอน เจ้าของที่ดินก็สามารถที่จะไปขอออกเอกสารสิทธิ์ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นจะแบ่งเป็นที่ดินนส3ก ที่ยังมีประเด็นที่จะวินิจฉัยกันอยู่เนี่ยนะฮะ133 แปลงนส3กเลขที่ 90 ซึ่งถูกต้องทุกประการตามจดหมายของกรมที่ดินเพราะ ได้มาก่อนประกาศเขตป่าไม้ คือมีนส3กก่อนประกาศเขตป่าไม้นส3กปี 05 ประกาศเขตป่าไม้ปี 06 เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ 53 แปลงกรมที่ดินเห็นว่าชอบโดยกฎหมาย ทั้งหมดนี้ผมก็อ้างอิงจากจดหมายหนังสือของทางราชการซึ่งโครงการมูลแดนเขาส่งมาให้ผมเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
คงจะพอเข้าใจพอสังเกต อย่างที่บอกนะครับในฐานะประชาชน เมื่ออยู่ในประเทศนี้ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายอย่างเท่าเทียมกัน เมื่อเจ้าหน้าที่รัฐจะตรวจสอบก็ต้องพร้อมที่จะให้ความร่วมมือ ถึงแม้ว่าการนำกำลังเจ้าหน้าที่ไปในพื้นที่นั้นผมนักข่าวเนี่ยเข้าใจดีนะฮะ การที่จะเข้าไปตรวจค้นนั้น ทำได้เฉพาะ3กรณี โดยไม่มีหมายค้น
ค่ะ
นั่นก็คือ ทำได้เฉพาะกรณีที่1ผิดกฎหมายมาตรา112หมิ่นสถาบัน
ค่ะ
กรณีที่2ความผิดเกี่ยวกับความมั่นคง
ค่ะ
ซึ่งก็หมายถึงกรณีอย่างระเบิด กรณีที่3ฝ่าฝืนประกาศคสช. เพราะฉะนั้นกรณีอื่นๆแม้กระทั่งเรื่องป่าไม้ ยังไม่มีกฎหมายตรงไหนให้อำนาจเจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นโดยไม่มีหมายค้น ขณะเดียวกันนะฮะอีกประเด็นหนึ่งซึ่งพันเอกสมหมายระบุว่า มีกรณียังไงนะน้องไบร์ทขออนุญาต
ฝาย
เรื่องฝาย
ค่ะ
นะฮะเรื่องฝายเมื่อสักครู่น้องไบร์ทคงจะอ่านตรงนี้ได้ นะฮะ เรื่องฝายผมจะได้ชี้แจงไปเป็นข้อๆนะฮะ ที่เป็นประเด็นชัดเจนที่พันเอกสมหมายระบุก็คือประเด็นเรื่องเกี่ยวกับกรณีลำห้วยสาธารณะ
ค่ะ
อ้าวน้องไบร์ทอ่าน
ที่ทางท่านบอกว่า บริเวณหลังบ้านพิธีกรข่าวชื่อดังเป็นลำห้วยสาธารณะที่ชาวบ้านเรียกว่าห้วยฟ้าผ่านั้นถูกเปลี่ยนแปลงจากสภาพเดิมก็คือมีการขยายลำห้วยให้กว้างกว่าเดิมแล้วก็ปิดกั้นเป็นเขื่อนเอาไว้ใช้เพื่อประโยชน์ของตัวเองซึ่งโดยปกติธรรมชาติลำห้วยนี้เป็นลำน้ำสาขาลำตะคองเมื่อมีน้ำจะไหลลงสู่ลำตะคองแต่ไม่รู้ว่าใครทำระหว่างโครงการกับเจ้าของบ้าน
นะ ผมไปซื้อโครงการนี้สภาพที่ดินของผมเป็นอย่างนี้นะฮะซึ่งทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้ทุกประการ ฝายเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับเป็นฝายน้ำล้นหรือฝายทดน้ำเนี่ยนะฮะ ซึ่งโครงการก็ยืนยันกับผมว่าโครงการ เขาซื้อมาเขาก็เห็นมันมีอยู่แล้ว แล้วก็มีหลายตัวนอกจากตัวนี้ด้วย แต่ท่านผู้ชมดูนะฮะว่าสภาพพื้นที่เนี่ยลำรางสาธารณะคือห้วยฟ้าผ่าตามแผนที่มันก็จะบอกนะฮะโฉนดเนี่ยนะมันก็จะวิ่งมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้สภาพปัจจุบันเนี่ย ที่ดินของผมก็ยังอยู่เหมือนเดิมทุกประการ เพียงแต่ว่าด้านหน้าผมเนี่ยจากเดิมมันเป็นลำรางเล็กๆมันกลายเป็นบึงขนาดใหญ่พอประมาณหนึ่งน้องไบร์ทอย่างที่น้องไบร์ทเคยไปถ้าดูภาพก็จะเห็นนะฮะภาพที่ผมก็ไม่เคยปิดบังเพราะก็เปิดเผย เพราะฉะนั้น มันเป็นฝายทดน้ำซึ่งปกติในหน้าฝนเนี่ยน้ำก็จะข้ามผ่านไป หรือในหน้าปกติแต่ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งแม้กระทั่งในบึงเนี่ยมันก็จะเหลือน้ำแห้งขอดเลยเนี่ยนะท่านผู้ชมฮะ ประเด็นก็คือว่ากำลังระบุว่า มีการสร้างฝายซึ่งถือเป็นการเข้าไปดำเนินการ ผิดกฎหมาย
รุกล้ำลำลัง
ลุกล้ำลำน้ำใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เบื้องต้น ผมเองแน่นอนเข้าไปซื้อ แล้วตอนเข้าไปก็มีผู้ยืนยันชัดเจนโดยคนที่นำผมไปดูที่ดินในครั้งแรกก็ได้ให้คำยืนยันแล้วนะครับว่าพาเข้าไปก็มันมีอยู่แล้ว แล้วก็เห็นบึงตรงนี้อยู่แล้ว นะฮะ ข้อต่อมาโครงการเขาก็ยืนยันว่าเขาก็ไม่ได้ทำ ตั้งแต่เขาเข้ามาซื้อมูลนั้นทั้งหมดมาจากเจ้าของเดิม ก็มีฝายตรงนี้อยู่แล้ว แต่กระบวนการนี้ก็ต้องยินดีที่จะให้มีการตรวจสอบตามขั้นตอนของกฎหมาย ทั้งหมดนี้ในฐานะผู้ได้รับผลกระทบ ก็ขออนุญาตที่จะใช้เวลาช่วงหนึ่งนะฮะกับการนำเสนอข่าวอีกมุมหนึ่ง หลังจากที่ตกเป็นข่าวอยู่หลายวัน บ้านของผมนะ ที่เดลินิวหรือว่าสื่อบางส่วนไปลงว่าไปสร้างขวางทางน้ำบ้านของผมอยู่มุมนี้นะฮะ ทางน้ำนี่คือทางนี้นะครับ นะซึ่งความจริงมันเป็นบึงน้ำนะฮะแล้วมันก็เข้าไปทางนี้ เวลาหน้าน้ำก็อยากจะให้ไปดูนะครับว่ามันเป็นยังไง ถ้าใครไปสร้างบ้านขวางทางน้ำ ไม่โง่ก็บ้าแล้วครับ สำหรับบ้านที่เขาใหญ่นะฮะถ้าเป็นทางน้ำสาธารณะแล้วผมไปอยู่มาตั้งแต่สัก 2-3 ปีก่อนน้ำแรงๆก็มีประเด็นที่น้ำแรงมากอย่างที่บอกไป ทั้งหมดนี้ ขออนุญาตท่านผู้ชม และอย่างที่บอกนะครับประชาชนคนไทยต้องอยู่ภายใต้การตรวจสอบได้ถ้าเจ้าหน้าที่มีหลักมีเกณฑ์ แต่ประเด็นก็คือที่ดินของผม8 ไร่เศษๆมีโฉนด ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็ไปตรวจสอบอันนี้เอกสารที่ดินยืนยันมา แต่ผมได้รับการปฏิบัติโดยถูกตรวจสอบก่อน อย่างเอาจริงเอาจัง ถ้าเทียบกับจำนวนที่เราเห็นข่าวนะครับว่าที่ดิน1,000 ไร่ เอกสารสิทธิ์ภาษีบำรุงท้องที่นส3กนส3นะแต่นี่คือที่ดินโฉนด 9:10 น.ช่วงหน้ากลับมาครับ